เดี๋ยววันนี้จะมาเปลี่ยนยางหลังของ แอล สามหกศูนย์แปด นะครับ เป็นท่านเจ้าของรถซื้อมา เป็นยางยี่ห้อ ดันลอปนะครับ เป็นยางยี่ห้อดันลอป ราคาแจ้งมาว่า คู่นี้ หมื่นเจ็ดพัน พอดีนะครับ ราคาณปัจจุบันนะครับ ก็อาจจะแตกต่างกันไป เพราะว่า ต่างพื้นที่ก็ต่างราคานะครับ ก็อาจจะขึ้นอยู่กับการขนส่ง ใกล้ไกลก็ราคาก็อาจแตกต่างกันไปนะครับ ราคาก็อยู่เรทประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวจะ ให้ดูวิธีการเปลี่ยนยางนะครับ เปลี่ยนยางหลังของ แอล สามหกศูนย์แปด นะครับ
เราก็ถอดน็อตออกให้เรียบร้อยนะครับ ถอดน็อตทุกตัว อันนี้ผมใช้เป็นบล็อกไฟฟ้านะครับก็จะง่ายหน่อยสะดวกหน่อยนะครับ เรียบร้อยนะครับ ส่วนขั้นตอนการกดขอบก็มีหลายวิธีนะครับ ถ้าท่านที่ไม่มีอุปกรณ์เลยก็อาจจะเป็นใช้เป็นลิ่มนะครับ ลิ่มในการตอกเพื่อให้ยางมันตกขอบ หรือว่าถ้ามีรถเพื่อนฝูงแบบนี้ก็ใช้เป็นรถก็ได้นะครับ มากด หรือว่าจะใช้เป็น ตัวกดขอบที่ทำขึ้นเองก็ได้นะครับ เดี๋ยวจะให้ดูตัวกดขอบ ที่ทำขึ้นนะครับ ว่ามันทำยังไงครับ แต่ตอนนี้ดูขั้นตอนการกดขอบด้วยรถไปก่อนนะครับ โอ้โห เครื่องกดยางราคาเป็นล้านนะครับ รุ่นนี้ <laughs> นี่นะครับ ตัวกดขอบที่ทำขึ้นนะครับ ก็ใช้บล็อกไฟฟ้าขัน ฝั่งหนึ่งมันก็จะกดยันขอบเข้าไปนะครับ นี่ก็เป็นแบบหนึ่ง ซึ่งสามารถทำได้เช่นกันนะครับ สะดวกอันไหนก็เอาแบบนั้นนะครับ แบบตอกด้วยลิ่ม แบบยางเอารถมากด แล้วก็แบบที่กดด้วยตัว กดขอบที่เราทำขึ้นนะครับ ต่อมาก็จะเป็นขั้นตอนการงัดนะครับ
ซื้อมาแต่อุบล
การงัด ก็ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนมากมายนะครับ
เก้าร้อย เหรียญเส้น
ก็งัดค่อยๆงัดไล่มาไล่มานะครับถนัดขวาก็งัด
พี่เดชนี่ นี่มันก็อาจจะอ่อน เพราะว่าตัวนี้มันซื้อเฉพาะร้านอุปกรณ์
มาด้านขวาถนัดซ้ายก็งัดไปฝั่งซ้ายนะครับ ไล่ออกมาแบบนี้
เก้าร้อยค่ะ
ก็งัด เริ่มแรกก็งัดกินทีละน้อยๆนะครับ มันจะได้ไม่หนักเหล็กงัดยาง พอมัน พอมันได้ที่เราก็งัดกว้างๆก็ได้เร็วนะครับ ต่อมาก็เป็นการเอายางในออก ก็หาอะไรมาหนุนยางนอกไว้นะครับ มันก็จะมีช่องว่างให้เราดึงยางในออกมา ส่วนวิธีการเอากระทะออกนะครับ เอากระทะล้อออกมันก็จะมีอยู่สองแบบนะครับ ที่ผมใช้มันจะมีสองแบบ แบบอันนี้จะเป็นแบบที่หนึ่งนะครับ แบบที่หนึ่ง ดูไปนะครับ แบบที่หนึ่งใช้เหล็กงัดยางสองตัว งัดหนุนออกมา แล้วก็ใช้ค้อนตีนะครับ ค้อนตีขอบยาง เดี๋ยวค่อยดูแบบที่สองนะครับ อันนี้เป็นแบบที่หนึ่งนะครับ เพราะมันได้ยากนะครับ ต้องใช้เป็นค้อนค่อนข้างใหญ่นะครับ ค้อนปอนค่อนข้างใหญ่ ตีเข้าไปนะครับ ตีตรงขอบระวังโดนกระทะล้อนะครับ อ่า เดี๋ยวมาดูแบบที่สองนะครับ แบบที่สองงัดเราก็งัดฝั่งนี้ก็ได้นะครับ งัดฝั่งนี้ปึ๊บนะครับ อันนี้ผมทำสองแบบนะครับ เพราะว่ามันเป็นสองล้อ ล้อหลังคันนี้ทำเปลี่ยนสองล้อนะครับ อันนี้เป็นแบบที่สองงัดให้ดูนะครับ ก็งัดแบบนี้นะครับ ปึ๊บ อ่า ก็จะออกมานะครับ ถนัดแบบไหนก็เอาแบบนั้นนะครับ นำกระทะไปล้างให้เรียบร้อยนะครับ เพื่อง่ายในการประกอบ เพราะว่าถ้าประกอบแบบทั้งที่มันมีดินมีฝุ่นแบบนี้ มันก็อาจจะร่วงจะหล่นเข้าไปที่ยางนอก อาจทำให้ เกิดปัญหายางรั่วยางกัดนะครับ อ้าว มาดูขั้นตอนการใส่นะครับ ขั้นตอนการใส่เริ่มจากล้อที่เป็นล้อซ้ายนะครับ เราก็จะเอาฝั่งที่เป็นจุกลมนะครับ เข้าไป นะครับ ฝั่งที่เป็นจุกลมเข้าไป เข้าก่อนนะครับ งัดเข้าก่อน วิธีการงัดก็ดูได้เลยนะครับ ตามนี้เลย ทาจาระบีที่ขอบ ยางให้เรียบร้อย มันจะง่ายในการงัด ก็ค่อยๆงัดเข้าไป เสียบเหล็กงัดยางเข้าไป ก็เท้ายันยันเข้ามานะครับ เนี่ย เนี่ยครับ เท้าเตะเข้ามาให้มันชิดขอบ มันก็จะงัดง่าย พลิกกลับมาแล้วก็ใส่เป็นยางใน หนุนไม้นะครับ หนุนไม้ล้อ ยางนอกมัน ยกสูงขึ้นมา ก็ใส่ยางในเข้าไป อ่า ใส่ยางในเข้าไปนะครับ ตรวจสอบ จุกลมให้ตรงให้เรียบร้อย อ้าว ใส่เข้ามา เสียบจุกลมเรียบร้อย ทาจาระบีนะครับ ทาจาระบีเสร็จ ก็งัดเลยนะครับ อ่า ขั้นตอนการงัดนะครับ ก็จะแนะนำว่าให้เรางัดฝั่งที่เป็นจุกลมเข้าอันดับสุดท้ายนะครับ เริ่มแรกเราควรจะงัดตรงกันข้ามกับจุกลมนะครับ ก็ค่อยๆงัดไล่เข้ามานะครับ เนี่ยนะครับ จุกลมจะเป็นจุดสุดท้ายที่เราจะงัดเข้านะครับ เนี่ย งัดไปนะครับ ซ้ายขวาซ้ายขวา นี่นะครับ งัดไล่เข้ามา แป๊บเดียวเสร็จ โอเค ปึ๊บ นะครับ ที่เหลือก็เป็นขั้นตอนการเติมลม ไปเติมลมกันครับ ก่อนการประกอบเข้ารถนะครับ เราก็ควรตรวจสอบที่มันมีสนิมตรงนี้นะครับ ก็ควรจะขัดขัดออก เพราะว่าถ้ามันมีสนิมมาหนุนตรงกระทะ เราขันเข้าไปนะครับ มันจะทำให้เกิดอาการกระทะมันหลวมมันหลุดได้ เพราะว่ามันมีสนิมที่มันหนุนอยู่นะครับ เราก็ควรจะแซะทำความสะอาดให้เรียบร้อยก่อนที่จะขันเข้าไป ขั้นตอนการประกอบล้อก็ระวังนิดนึงนะครับ เพราะว่าเกลียว เดี๋ยวเกลียว ขันน็อตล้อ มันจะโดนกระทะ เดี๋ยวเกลียวมันเสียหายนะครับ ค่อยๆระวัง
ผ่านพอแล้ว
ขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ก็ขันน็อตก็เป็นอันเสร็จพิธีนะครับ แต่ชื่นชอบยังไงหรือว่ามีอะไรสงสัยยังไงก็สามารถติดต่อมาที่ Facebook นะครับ Facebook นายช่างรถไถนะครับ ก็ยินดีตอบยินดี ให้คำปรึกษาเกี่ยวกับงานซ่อมงานทั่วไปนะครับ ของรถไถเกี่ยวกับรถไถ มีปัญหาก็ปรึกษาได้ครับผม หรือว่าท่านที่จะติดต่อในเรื่องอื่นๆ ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ครับ ที่ Facebook นายช่างรถไถนะครับ ถ้าชื่นชอบยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ เดี๋ยวจะทำสาระดีๆความรู้ดีมาฝาก ในลักษณะแบบนี้ สวัสดีครับ